อันนี้ก็มี โอ้ กุ้งใสๆ เลยครับผม นะ แซ่บแฮงครับ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กได้กุ้งแช่น้ำปลามาฝากมาต้อนพี่น้อง โอ้ย มาแบบแซ่บๆ เลยครับผม น้ำจิ้มซีฟู้ด กุ้งสดๆ พี่น้อง แช่น้ำปลาไว้ แล้วก็พร้อมมะระ พะนางเนี่ย จะน่าจะเต็มคือเก่าครับผม มาแซ่บๆ บ่าวแม็กทั้งไกลทั้งไกลครับผม โอ้ น้ำลายไหลแล้วครับผม มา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 พี่น้อง โอ้ย เอาอยู่ในแก้วแล้วเนาะ คนผม พี่น้อง โอ้ย คักๆ เลยแหละครับผม หน่อยข้าง เนื้อหวานมากพี่น้อง สดๆ เลยครับ โอ้ย อันนี้ก็มี โอ้ กัดเอาหางมันก่อนพี่น้อง พี่น้องบางคนว่าเสียดายใช่ไหม บ่าวแม็กบ่กิน กินอยู่เลยครับ มะระเท่าด้วย เข้ากันดีขนาดครับผม ต้องสอง สองเลยแซ่บ มาครับ มา มา มาพี่น้อง กุ้งใสๆ เลยครับผม เข้ากันขนาดกับมะระพี่น้อง ม้วนโหระพาใส่เบิ่งดู โอ้ อันนี้มีอันนั้นพี่น้อง มีหนอน แซ่บครับ เอานี่ เบิ่งพุ้นนะพี่น้อง โซ่พี่น้องเบิ่งเลย โอ้ย งามขนาดครับผม เอานี่ โอ้ เอาพี่น้อง เอา พุ้นนะ โอ้ย แซ่บแฮงครับ โอ้ ได้การขนาดเลยพี่น้อง สุดครับ ว้าว กุ้งก็แบบเด้งๆ เลยครับผม เอาแก้วนี่ออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เบิ่งว่ะ คักครับ เด็ดขนาดเลย เบ้ย เอาสามเลยพี่น้อง สูตรบ่าวแม็กต้องสามครับผม นี่ แซ่บครับ โอ้ เผ็ด ได้เรื่องครับ โอ้ แซ่บพี่น้อง ใส่กับผักขึ้นฉ่าย บ่แม่น ผักกุ้ยฉ่ายพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับผม ซอมเอาบ่ เอ้า ซอมน้ำลายไหลพี่น้อง จะนำกันเลยสองตัว เข้ากันขนาดเลยกับมะระ ว้าว พี่น้อง จัดมาเป็นรูปหัวใจอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย คักขนาดครับ แซ่บสุดยอดเลยพี่น้อง มะเขืองามขนาดพี่น้อง บ่าวแม็กปลูกไว้ เอามาจัดจาน กำลังตั้งแต่รุ่นนี้แหละพี่น้อง กำลังงามเลยครับผม ปลูกไว้สวนหลังบ้าน คักๆ เลยครับ สองตัวเน้นๆ โอ้ เด็ดขนาดพี่น้องเมนูนี่ เอ้า ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจบ่าวแม็กเด้อครับผม คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงครับ นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ